นะครับถอดแบบประมาณราคาค่างานก่อสร้างเหล่านี้อยู่แล้วนะครับนอกจากค่าที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำระบบระบายน้ำหรือระบบน้ำที่ท่านได้ออกแบบหรือสร้างไว้นะครับระบบอินเทอร์เน็ตทุกอย่างครับก็จะได้รับการคิด ตัวค่าชดเชยหรือค่าทดแทนพวกนี้ด้วยครับ
เรียนเชิญครับมี เพิ่มเติมครับเรียนเชิญครับ
ทราบฮะอันนั้นเป็นหลักเกณฑ์ปกติทั่วไป
ครับ
แต่ทีนี้มันมีเขาเรียกค่าเสียโอกาสหมายความว่าที่ดินเนี่ยมันถูกผ่าไปแล้วมันทำธุรกิจไม่ได้แล้ว
ครับ
เข้าใจไหมฮะเพราะว่ามีสถาปนิกออกแบบไว้เนี่ยเป็นรูปแบบ ครบลูปเขาเนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่พอโครงการเข้ามาเนี่ยมันผ่าเป็นสองฝั่งสองซีก
ครับ
เพราะฉะนั้นธุรกิจมันไม่ได้เป็นธุรกิจแล้วจะไปบอกว่าบ้านนี่กี่ตารางวาเท่าไหร่ท่อระบายน้ำกี่เมตรเท่าไหร่อะไรมันไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงครับ
ก็เรียนท่านอย่างนี้ครับนอกจากวันนี้